ผู้บริหารนะคะห้างคลังพลาซ่าค่ะ พลัดตกตึก สี่ ชั้นนะคะ โชคดีค่ะที่หล่นกระแทกคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะแล้วไปค้างบนกันศาสตร์ชั้น สอง ค่ะ ก่อนจะตกลงไปที่ชั้นล่างค่ะ เบื้องต้นแค่กระดูกขาหักเท่านั้นค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคืนที่ผ่านมานะคะ นางสุวรรณาศรีสกาวกุลค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี ผู้บริหารบริษัทคลังพลาซ่าจำกัด พลัดตกจากอาคารห้างสรรพสินค้า คลังพลาซ่าค่ะ สาขาอัสดาง เขตเทศบาลนคร นครราชสีมา โดยหน่วยกู้ชีพนะคะ ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนรีบเคลื่อนย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา อาการเบื้องต้นค่ะ กระดูกขาหัก สมองและแผ่นหลังไม่ได้รับความกระทบกระเทือนนะคะ ทางด้านพันตำรวจโทอธิเมธพงษ์ทองวิทย์ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมาเปิดเผยค่ะว่า ขณะเกิดเหตุนางสุวรรณา นั่งดื่มสุราอยู่กับนายไพรัตน์หรือเสี่ยเหลียงมานะสินค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี รองประธานบริษัทคลังพลาซ่าจำกัดค่ะ บริเวณระเบียงชั้น สี่ ซึ่งเป็นที่พักส่วนตัว แล้วได้เกิดอุบัติเหตุค่ะ พลัดตกลงมาโดยอาจจะเกิดจากอาการเมานะคะ โชคดีค่ะที่จุดที่ประสบอุบัติเหตุเป็นซอกตึกทำให้ร่างถูกผนังอาคารค่ะแล้วหล่นลงบนคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศนะคะ บนกันศาสตร์ชั้น สอง แล้วค่อยๆไหลตกลงมาชั้นล่าง ทำให้ไม่เสียชีวิต และไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงค่ะ นางสุวรรณาค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานผลิตปลากระป๋องนะคะ และผลไม้อบแห้งในเขตจังหวัดสมุทรสาคร สมรสกับนายไพรัตน์เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นพิธีมงคลสมรสที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าคู่บ่าวสาวค่ะ เป็นทายาทเจ้าสัวใหญ่ มีทรัพย์สินรวมกันนับพันล้านบาทค่ะ